สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาทำตามคำขอของ FC คนหนึ่งใน YouTube นะครับ ผมคงไม่พูดถึงเขาแล้วกันนะครับ มันเปลืองเวลาของผม แต่จะมาเล่าเรื่องนิทานให้พวกคุณได้ฟังกันนะครับ ดีกว่าเนาะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีอสูรกายตนหนึ่งแอบรักนางฟ้า แต่นางฟ้าก็มีคนที่เขาแอบรัก คือเทวดาองค์หนึ่ง ผมขอตั้งชื่อให้เขาเลยแล้วกันนะครับ เทวดาชื่อว่าเทวะ ส่วนนางฟ้าชื่อว่าพิมพา อสูรกายชื่อว่านนทกนะครับ และแล้ววันที่นนทกต้องเสียใจ วันเวลาผ่านมา3 ปีแล้วนางพิมพาก็ได้แต่งงานกับเทวะ ซึ่งทำให้นนทกเขาเสียใจและเศร้าโศกมากๆเลย พอพิมพาแต่งงาน ได้ประมาณครึ่งปีนะครับท่านผู้ชม ก็เกิดการทะเลาะกันกับเทวะจนถึงขั้นเลิกลากันเลยก็ได้ นางพิมพาเสียใจอย่างมาก ก็เลยคิดสั้นจะฆ่าตัวตายโดยการกระโดดลงเหวนะครับ แต่ว่านนทกไปเจอพอดีก็เลยช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา นางพิมพาก็ได้แต่ร้องไห้ฮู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 แล้วก็บอกกับนนทกว่า ปล่อยฉันนะ ชีวิตฉันจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว นนทกก็ได้แต่บอกว่าพิมพาเอ๋ยฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วนะ3 ปีแล้ว แต่เธอไม่เคยสนใจฉันเลย นางพิมพาก็ตอบกับนนทกว่า รู้บ้างไหมว่าฉันทำไมไม่เคยสนใจนายเลย เพราะว่าฉันน่ะไม่เคยรักเธอไงคำคำนี้ทำให้นนทกหยุดนิ่งไป1 ชั่วโมง แล้วน้องพิมพาก็ เลยเดินจากไป นนทกก็ได้แต่เศร้าใจ จนคิดสั้นฆ่าตัวตายแทนนางพิมพาไปเลยนะครับ กระทั่งโดดลงหน้าผาแต่เขาไม่ตายแค่เป็นบ้านิดนึง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แอบห่วงใยแอบคิดถึง แม้เป็นเพียงคนหนึ่ง ที่เธอไม่เคยมอง แต่ก็ไม่เป็นไรเขาแค่ได้แอบรักก็พออาชิบี้